โอเค วันนี้เป็น วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เราก็มี ภารกิจต้องทำก็คือการตรวจ ATK ก่อนที่จะเข้าไปทำงานในวันจันทร์นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเริ่มคลีน ด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ โอเค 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 ก็จะมีก้านแยงโพรงจมูกนะครับ อันนี้เป็นระบบ แยงในโพรงจมูกนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นน้ำยาเทส ตัวนี้ถ้าเป็นอย่างนี้สะดวกนะครับ พอเปิดฝาปุ๊บก็จุ่มน้ำยาใช้ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อกี้เห็นแวบๆอ๋อ ถุงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเทสเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องเก็บเก็บในชุดชุดจัดเก็บนะครับ ก็คือป้องกันเชื้อโรคหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วง อ่ะ โอเค ไม่ต้องกลัว แต่ก็แอบกังวลนิดๆทุกครั้งนะครับที่เทส นี่นะครับ ชุดตรวจ แกะก้านนะครับ ง่ายๆ จริงแล้วเป็นอย่างนี้ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็แยงจมูกนะครับ ให้ลึกนิดนึงนะครับ สองข้างนะครับ โอเค ไม่เจ็บนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เปิดน้ำยาเทสนะครับ จุ่มนะครับ แล้วก็หมุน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  สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ปิดฝาที่เขาให้มานะครับ โอเค ต่อไปก็จะหยอดที่น้ำยานะครับ ที่ช่องนี้นะครับ นี่ก็ต่อไปก็จะรอให้น้ำยา เทสนะครับ ระหว่างนี้เราก็หยอดน้ำยาที่เหลือเพิ่มได้นะครับ ทุกครั้งที่ตรวจนะครับ ก็มี ความกังวลลุ้นตลอดเลยนะครับ ลุ้นทุกครั้งที่เทสนะครับ อ่าของเราก็จะเทสทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคนิ่งแล้ว ต่อไปก็จะรอผลนะครับ ผ่านตัว ที ไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่าไม่ท้องนะครับ ตอนนี้เราก็จะรอผลนะครับ ดูผลหน้า เริ่มเห็นลางๆแล้วครับ ตัว C นะครับ ขีดเดียวนะครับ อ่าอย่างนี้ก็แสดงว่าผลเป็นลบนะครับ ไม่มีเชื้อ ไม่ติดเชื้อนะครับ ก็อาทิตย์นี้เราก็รอดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ง่ายๆนะครับ แล้วก็ นี้เราก็มาทำการจัดเก็บนะครับ จัดเก็บชุด ชุดเทสทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ผลตัวนี้ชัดอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะใส่เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ใส่กล่อง แล้วก็ เอาไป จัดเก็บทิ้งนะครับ